พี่เป็นโนบิตะใส่แว่นเธอถ้าน้องจะรักพี่ไหมถ้าพี่น่ะเรียนไม่เก่ง เล่นกีฬาก็ไม่เด่นน้องจะมองพี่ไหมไม่มีโดราเอมอน มีแต่ใจอ่อนนอนกับท่าทางขี้อายหันมามองพี่สักนิดสักกิดแม่สักหน่อยบอกแม่ว่าหนุ่มน้อย คนนี้มีดีที่ใจ
อ่าทาลิปสติกก่อนนะ ของแท้ Maybelline New York Triple Test หกสอง ของแท้ของแท้นี่ของแท้นะจ๊ะ ไม่ใช่ของของก๊อปนะจ๊ะ ไม้แขวนของแท้ จึงแจ้งมาเพื่อทราบครับ อาทาแบบนี้แบบนี้นะ ไม่ได้หมดรักแต่รักเธอหมดใจนะครับ ทาแบบนี้นะ ผัวถึงจะรักผัวจะหลงก็แบบนี้จ้ะ อือหือ Love Promotion จ้ะ เป๊ะ หลังจากนั้นเราก็ทาด้วย ลิปของพี่พยอมนะจ๊ะ ทูนีวัน นี่ นี่คือลิปทูนีวันนะจ๊ะ ให้สังเกตดูว่าพระพยอมเขาให้มา แฟนพี่วินอะ พี่พยอม ชัยการอะ ที่อยู่ตึกโควิดอะ แต่ว่าตอนนี้พี่เขาย้ายตึกแล้ว ลิปนี้ออกแพงมาก ว่าเป็นของทูนีวัน อืม ทูนีวัน ทูนีวัน โจโจฮัง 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 รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูสดสมใจกูได้เรื่องเป็นของกูอันนะท่องมนต์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องอยู่ห้องอ่า ห้องลูกพี่สุอ่ะอืมหลวงเอกอ่ะ พี่สุนี่อ่านอ่าน อ่าถ้าลิปสติกนี้เป็นของพี่สุอ่ะพี่สุว่าโอเคเปล่า อืม ทูนีวัน ทูนีวัน ดูให้ให้ให้ดูปากน้องเทพหน่อย พี่สุอ่านสังเกตอ่าลองดูดีๆสีเป็นไงบ้างถูกใจพี่สุเปล่า อืม เออจิปโป จิปโป จิปโป อ่าอันนี้ก็คือ ทูนีวันให้หลายตังนะ กับพี่สุอะ เราไม่ให้เราเราเราไม่ขายดีกว่า แต่เราให้ฟรีเอาเป้า แมปนะสีแมปนะ เออมันจะแมปแล้วก็มันจะดูดี มันจะขัดผิว เพราะว่าพี่สุอะคนขาวอะทาสีอะไรก็เกิดอะ ดูปากน้องอ้ำสิจ้า อ้ำอ้ำพัชราภรณ์มาก็คือ อ้ำอึ้งค่ะเจอน้องอ้ำอึ้งอ้ำเห็นแล้วต้องอึ้ง อันนี้แค่ ทาลิปสติกนี่ก็แค่ skill ยั่วน้ำลายแบบเบาๆเบาๆจึงแจ้งมาเพื่อทราบครับ ลองดู skincare เค โอ หรือว่า ครีมบัตตันครีมบัตตัน skincare จากประเทศ เค แอล แล้วก็ แอล เอ skincare เฮอร์เบไลเฮอร์เบไล ให้ดูผิวหน้าก่อน ต้องตรงปกนะ ถ้าถ้าไม่ตรงปกนี่คือไม่มันจะจกตา ถ้าไม่ตรงปกมันจะจกตา เพราะว่าไม้แขวนก็คือน้องเทพ The best of the best consumer take care service มิ้ง อันนี้คือ Love Promotion Love Promotion อ่านว่า Love Promotion for you อืม อันนี้มันจะเป็นแบบสีแบบ แปมแปม สีสีแบบแปมแปมน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้พี่พยอมเขาให้ ให้น้องเทพราคานี้เราไม่สามารถรู้ได้เพราะว่า เราไม่ได้สนใจเรื่องราคาเราสนใจเรื่องอ่าของฟรีมากกว่า พอทาแล้วเกิด ทาแล้วเกิด ทาแล้วเกิด สูตรผัวรักผัวหลง สูตรผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ จึงแจ้งมาเพื่อทราบครับ Love Promotion สังเกตได้ พอเราทาสี matte แล้วที่เป็น ทู นี วัน แล้วเราต้องทา tint คอลลาเจน orange บทรอสักครู่นะคะ ขออนุญาตปิดฝาจุกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหก เดี๋ยวไม่มีใช้เติม เวลาเราเจอลูกค้าหรือเจอสื่อมวลชนเนี่ย เราจะต้องทา ให้ปากมันเมืองเมืองหน่อยแล้วถ่ายรูปกับพร้อมกับเจ้าภาพ สาม สี่ action เป๊ปซี่ รักนะ แต่ไม่กล้าบอก สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกตาลลอยแก้วของของพี่สุอะ ลูกตาลลอยแก้ว หลักสูตรใบเตยหลักสูตรใบเตย เป็นไงครับผิวหน้าเป็นไงมั่ง สีลิปสติกเป็นไงมั่งพี่สุชอบไหม จะโป จะโป น้องว่าจะตัดผมหน่อยเพราะว่าผมยาว พอดีว่า อดีตสามีหรือว่าสามีตีตาที่ที่อ่านแก้วพวงบอกว่าผมน้องยาวแล้ว ไม่ตัดไม่ได้เดี๋ยวครูสุมนทักอายเขาอายเขา อายเขา ขอบคุณครับบ๊ายบาย แจ้งนะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที หมดเวลาเดิมพัน สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นจึงแจ้งมาเพื่อทราบครับสามแสนค่ะสามแสนสามแสนค่ะสามแสนจึงแจ้งมาเพื่อทราบครับสวัสดีครับขออนุญาตลงจากสกอร์บาร์นะครับฝ่าบาท ตึ๊ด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  บ๊ายบาย เลสมันตันบอกว่าเลสมันตันเวอร์วังปุริเย เลสมันตันเวอร์วังปุริเย ฮักนะแต่ไม่กล้าบอกครับสวัสดีครับ